เอ้ยเดี๋ยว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 ผิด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 
เดี๋ยวแหม่มเช็ค จ้าจ้าเดี๋ยวแหม่มเช็คจะส่งเดี๋ยวงวดหน้าแหม่มสั่งให้นะ
อันนี้สร้างเล่นๆนะคะ
อ่าโอเคค่ะดีค่ะ
นี่นะคะวันนี้ก็จะมาสอนการสร้าง นี่ค่ะเป็นบ้านแบบว่า นะเดี๋ยวดิ
ลดเสียงลงหน่อยเถอะครับ
บ้านแบบ
ก็มันเหนื่อย
ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ
แผนการฝึกยามสงคราม ใช่เพียงเอาแต่กำลัง
เดี๋ยว
แต่ต้องใช้
ก็อันนี้อยู่ในเวอร์ชันเดี๋ยวได้ยินไหมเนี่ย
อดีตา คือที่มาของเรา
ก็ค่ะ ในเวอร์ชันนี้ก็คือเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์
ใจ
บิว หกนั่นเอง อุปกรณ์ที่ต้องมีนะคะ อุปกรณ์ที่ต้องมี ก็คือเป็นไม้แปะไม้โอ๊กแปรรูป ไม้โอ๊ก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเป็น เป็นไม้เบิร์ดนะคะ
ขอโทษนะคุณละมาด
แล้วก็รั้ว
ผมว่าเข้าใจผิดกันแล้ว
อืม อะไรอย่างแล้วเนี่ย อ๋อบันไดค่ะ
ไปไป
บันไดจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ
เป็นไงเข็ดไหม ไปได้แล้ว
อือฮึ
จะใช้เป็นสีนี้ละกัน
ธรรมชาติ
ให้เหมือนกับอันนี้ไปเลยนะ แต่ว่ารั้วเราจะเป็นไปแบบนึงนะคะ สีนี้มันยังไงไม่รู้โอเคแบบนี้ก็กัน
โถ่เอ้ย เซ็งเป็ดเลย นึกว่าจะได้เห็นอะไรมันหมันเลือดสาดกระจายซะหน่อย ทั้งกีตาร์เลยโชคดีจังเลยพี่
เออสวยอยู่
คราวนี้พี่เห็นแก่เรานะ คราวหน้า
นะคะ สร้างบ้านแบบนี้นั่นเองนะ
ถ้าเจอมัน มึงตาย
เดี๋ยวให้ดูรอบๆ บ้านแบบเล็กๆแบบสำหรับเอาตัวรอดอะไรแบบนี้ แต่มันอาจจะยากนิดนึง เพราะว่ากว่าจะสร้างเสร็จ ข้างในนะคะก็ไม่มีอะไรมากหรอก เนอะ โอเค งั้นสร้างข้างๆนี้เลย อย่างแรกนะคะไม้โอ๊ก เดี๋ยว เอาเดี๋ยว
กาแฟเข้มๆได้แล้วครับ
เสียงไม่รู้จะได้ยินไหมนะคะ อ่านครั้งแรกเลย
และคุณจะเอาอะไรดีครับ
สอง
เอ่อ
สอง สามสี่
ขอนมเข้มๆแก้วหนึ่งเฮีย
วางขึ้นไปสี่บล็อกนะคะ
ได้เลยรอแป๊บ
แล้วก็ ห่างสามบล็อกหนึ่ง
เดี๋ยวบ้านกระดูกซะหน่อย
เดี๋ยวนะ
เมื่อกี้ห้ามทำไม
เป็นแบบนี้ดีกว่า
ถ้ามีแบบนี้อีก
หนึ่งสองสาม
ไม่ต้องห้าม กำลังมันเลย ตีต่อหนึ่ง ได้เปรียบเห็นเห็น
หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคสาม
ก็ฉันขี้เกียจจะหามใครออกจากตลาดนะสิ โอ้โห
อืม
ก็ห่างมาอีกเท่าไหร่นะ
นมเข้มๆได้แล้วครับ
สามเหมือนกันหนึ่งสอง
ขอบคุณครับเฮีย ไม่เป็นไร
เอาเมินเอา
เอา เพื่อสุขภาพ
แป๊บหนึ่งนะคะ มันมัน กระตุกกระตุก เอ้ย จะไปไหน ไปไหนเนี่ย ห่างไปสามบล็อก หนึ่ง สอง สาม
ทีหลังอย่าห้ามนะ
ทำแบบนี้ทั้งหมดนะคะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แองเจลบาร์นะครับทุกท่านจะได้พบกับนั้กร้องสาวเสียงใสๆของเรา
อีกแล ว
คุณอนงรัตน์ครับผม
ตลอดเลย
ขอบคุณครับ
ทำไมชอบแหลกอะ แบบนี้ โทษนะคะถ้าแหลกไปหน่อย แล้วก็วางไม้ไปเลย อืม คิดดีแล้วค่ะ แล้วก็เอาไม้ธรรมดานะคะ วางไปเลย วางต่อขึ้นไปชั้นบน ข้างบนนะคะ ก็ปิดตรงนี้เป็นประตูสองบล็อก
เพื่อธุรกิจและเงินของเรา
แบบนี้นะคะ
ผมเจอตอนกลางวันนี่ว่าแจ่มแล้วนะ ที่พออยู่บนเวทีนี่โอ้โหสวยเสด็จเลย คุณนี่ตาถึงจริงๆนะสมยศ
อะ เดี๋ยวนะ รู้สึกว่ามันแปลกๆอย่าบอกนะว่าทำผิด
คุณยมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ต้องเอาให้เก๋กว่าเดิม
คือ
สี่บล็อกไปเลย
ผมจะมาขอบคุณคุณเรื่องที่ตลาดนะคะ ถ้าไม่ได้คุณช่วยเนี่ย ผมต้องแย่แน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ คนเห็นเห็นหน้ากัน มีอะไรช่วยก็ช่วย
อืม
ว่าทำอะไรแปลกๆเฮ้ยเสียงได้ยินปะเนี่ย
ผมมีของมาขอบคุณคุณด้วย
ว่าทำไมเสียงแปลกๆนะคะเนี่ย อย่างต่อมาลืมประตู
นี่ค่ะ
อย่างต่อมาค่ะใส่ประตูก่อนเลยนะ
ผมทำเองกับมือเลยนะคะ เรา
เลือกเป็นประต
ถ้าอร่อยเนี่ยผมกะว่าจะเปิดร้านเบเกอรี่นะคะ
ู นี้ดีกว่า
ขอบคุณนะครับ
เออ
ค่ะต่อมาเรามาทำหลังคากันเลย
เอาไว้ พรุ่งนี้ผมมาเอาคำตอบนะคะ ว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
เดี๋ยวเรามาเล่นเซิร์ฟกันดีกว่า แต่ว่าตอนนี้ยังหาเซิร์ฟไม่ได้เลยนะคะ
หวังว่าเสียงเพลงของเราจะทำให้ทุกคนมีความสุขได้นะคะ
เพราะว่าเวอร์ชันนี้น่าจะเซิร์ฟหายากอยู่
แล้วพบกันช่วงหน้าค่ะ
ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คอมเมนต์บอกกันหน่อย โอ้ยยาก เออ อีกอย่างหนึ่งเราต้องมีส
เป็นไงบ้างคะครู
แลบสแลบด้วยนะ
รัฐร้องเพลงพอใช้ได้ไหมคะ
โอ้โห ใช้ได้อะไรกัน อย่างนี้ก็เรียกว่ายอดเยี่ยมเลยล่ะหนูอ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนมามามา
ขอบคุณค่ะ
เออนั่งก่อน แม่ เสียงร้องของหนูนี่มันใสไม่มีที่ติเลยนะ
อืม
แต่ว่านักร้องสมัยนี้ถ้าจะดังได้
โอเคไม่รู้จะได้ยินเสียงไหมนะ
มันจะต้องครบเครื่อง ทั้งเพลงร้องเพลงเต้น
โอ้โห เป็นไงฝีมือผม ผมแล้วครับเป็นไฟ นี่นี่แค่เสี้ยวเดียวนะที่โชว์ออกมาเนี่ยโอ้โหถ้าเล่นเต็มเต็มกว่านี้แล้วก็คนดูเข้ากับพึบภาพพึบภาพได้ดูไหมเป็นไงเพลงเพราะมาก เขาเล่นกีตาร์ไม่ได้ร้อง
แล้วก็สลับค่ะ
อ้าว คุกกี้ใครละนี่ อาชีพอะไรนะ
เดี๋ยวฉันจะจ้างครูสอนเต้นมาฝึกให้หนู ฝึกกันทุกวันเลย เก่งๆอย่างหนูเนี่ยฝึกไม่กี่วันก็เก่งแล้ว
ยากนิดนึงนะคะ
อื้อหือ
ของเรานะมันยากนิดนึง โอเคบ้านดูเก๋กว่านู้นอีก
อร่อยมาก
อืม
ขอละคำ
อย่างนี้ก็เท่ากับว่า รัฐจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองเหรอคะ
ก็ใช่นะสิ หนูไม่ต้องห่วงเลยนะ ฉันเนี่ยรู้จักกับนักจัดรายการวิทยุกับรายการโทรทัศน์หลายที่เลย
แล้วก็ส่วนในบ้านนะคะ
ขอบคุณคุณครูมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราก็ต้องมีกระจกหน่อย
ไม่เป็นไร ฉันเนี่ยชอบมากเลยนะที่จะส่ง
กระจกกระจก
จังหวะแป๊บเดียวครับ
ได้ยินปะเนี่ย
สักครู่ครับ
ไม่ได้ยินนี่เสียดายตายเลย ทำไมเละแบบนี้นะ อันนี้เล่นยากไปหน่อยนะ โอเคมา กระจกเสร็จแล้วก็ จะมาเรามาวางเตียงกันดีกว่านะ หลายเตียงละ
คุณยง
เท่านี้ก็เสร็จค่ะ ใครจะวางโต๊ะคราฟอะไรก็ได้นะ
ผมมารอพบคุณนะครับ
เราจะใช้เป็นกระถางดอกไม้
มีธุระอะไรเหรอคะ
เสียงอะไรวะวัว
ผมแค่อยากเตือนคุณด้วยความหวังดี เลิกยุ่งเกี่ยวกับนายทรงยศ
กระถางดอกไม้นะคะ ใส่ดอกไม้เข้าไป
ทำไมล่ะคะ
ปั๊บเอ้ย
รัก
คุณยงคะ
เอานี้ดีกว่า
คุณทรงยศ
ค่ะพอแบบนี้ก็สบายๆเลย
เขาจะทำให้รัฐได้ทุกอย่างที่รัฐใฝ่ฝัน ยังไง รัฐก็จะไม่ถอยค่ะ
ถึงยังไงนะคะวันนี้ก็
วันนี้รัฐเหนื่อยมามากแล้ว
ได้มาสอนกันไปแล้วกับบ้านนะคะ
ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ
บ้านแบบบ้านเอาตัวรอดนะคะ อาจจะไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่
คุณรัฐครับ
แต่ก็มาสอนกันนะคะ
ขอบคุณสำหรับความหวังดีนะคะ
สอนไว้เพื่อจะได้เอาไปแบบ ไปใช้ดูนะ บางคนก็อาจจะทำเป็นอยู่แล้ว นี่สำหรับคนที่ไม่รู้เท่านั้นนะคะ ดูสอนนี้ที่ต่างกันมากเลย อืม จะให้ทำอะไรก็บอกได้นะคะ จะได้ไปศึกษามาแล้วก็จะมาสอนให้นะ ใครมีเซิร์ฟแนะนำก็ช่วยแนะนำกันมาหน่อยนะคะ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ ไม่รู้เสียงได้ยินหรือเปล่าแต่ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe กด Subscribe หรือกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดแชร์ก็ได้ คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย